มาแล้วนะครับทุกคนสำหรับ teaser ใหม่ล่าสุดของเกม Roblox map Kaiju Universe นะครับทุกคนนั่นก็คือเจ้า Godzilla สองพัน Millennium Remodel นั่นเองนะครับผมซึ่งวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับผมไปดู teaser กันนะครับว่ามันจะมีอะไรกันบ้างนะครับผมก็มาดูกันใน Discord ของ w o r l d กันอีกเช่นเคยนะครับผมใน Prometeo Game นั่นเองนะครับผมของ Kaiju Universe นะครับทุกคนก็เมื่อคืนนะครับผมมันก็ได้อัพคลิปมานะครับผมเป็นคลิป teaser ใหม่ล่าสุดมาเมื่อตอนประมาณตีสองครึ่งนะครับผมยอมรับว่าตอนนั้นผมยังไม่นอนนะครับผมก็เพิ่งมาเห็นอันนี้แล้วก็ตาลุกวาวเลยนะครับผมก็เลยนอนไม่หลับเลยนะครับผมก็เป็นคลิปตรงนี้เลยนะครับผมนะ coming soon to Kaiju Universe นะครับผมเพอๆโมเดลตัวนี้อาจจะ remodel วันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผมซึ่งวันนี้วันเสาร์พรุ่งนี้วันอาทิตย์ใช่ไหมอาจจะมาวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับผมนะก็มาเร็วเคมเร็วอะไรประมาณนี้นะครับผมเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวคลิปกันดีกว่านะครับว่าเจ้า Godzilla สองพัน Millennium เนี่ยเมื่อ remodel เนี่ยมันจะมีลักษณะประมาณไหนนะครับผมนะไปเราไปดูกันดีกว่านะครับผมอันนี้ขอไม่เปิดเสียงก็แล้วกันนะฟังแต่เสียงผมไปก็แล้วกันนะมาครับ coming soon to Kaiju Universe ครับมาแล้วครับตอนนี้นี่ก็คือเป็นหมอกนะครับผมหมอกควันหรือเปล่าต้องเพิ่มเสียงหน่อยก็ตอนนี้โอ้โห นี่ก็คือเจ้า Godzilla สองพัน นะครับผม Millennium Remodel นั่นเองนะครับผมนี่คือหน้าตาอันแรกของมันนะครับผมแรกเริ่มเลยนะครับผมซึ่งผมบอกเลยนะครับว่ามันดูมีชีวิตชีวามากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะแล้วก็ตัวโมเดลผมมองว่ามันอาจจะดูตัวสูงกว่าเดิมหน่อยไหมว่าไหมแล้วก็ดูดูเล่นแอนิเมชันแล้วก็ดูครีบหลังมาดิครีบหลังตรงกลางนี่โคตรใหญ่เลยนะครับผมนะดูโอ้โห โมเดลก็คือ smooth มากนะครับผมแล้วก็ดูหางหางนี่คือผมมองเหมือนเป็นหางหนูยังไงก็ไม่รู้นะครับผมนะแบบหางมันดูแบบดู smooth ดูแบบพลิ้วๆมากเลยนะครับผมนะเออแล้วก็ตัวโมเดลเนี่ยผมว่าให้ความเป็นอารมณ์เหมือนใส่ชุดยางมากๆเลยนะครับผมนะเออแบบอารมณ์เหมือนชุดยางในหนังในอะไรอย่างนี้นะครับผมมีความยืดหยุ่นสูงแล้วก็ในด้านของ detail เนี่ยก็ยังพูดอะไรเยอะมากไม่ได้นะครับแต่ว่าก็ถือว่าโอเคนะมันก็คงจะมีท่าอะไรมาเพิ่มแล้วก็แอนิเมชันใหม่มาอย่างจัดเต็มแน่นอนนะครับผมสำหรับเจ้า Godzilla Millennium ตัวนี้นะครับผมโหดูครีบหลังดิครีบหลังโคตรใหญ่อะนะครับแล้วก็นี่คือตัวโมเดลของมันนะครับผมโอ้โหมาก็ถือว่าเท่นะครับผมใครที่สาย Millennium ก็น่าจะชอบนะครับสำหรับเจ้าตัวละครตัวนี้นั่นเองนะครับผมนะเออก็แต่มันก็ยังดูแปลกๆสักนิดนึงนะครับผมนะก็ยังไงยังไงเดี๋ยวไว้รอดูกันตอนที่มัน remodel ก็แล้วกันนะครับผมว่ามันจะเป็นเป็นยังไงนะครับผมนะเดี๋ยวไว้ไปเจอกันตอนนู้นนะครับทุกคนนะนี่ก็คือข่าวสารล่าสุดของเกม Roblox map Kaiju Universe นั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายครับ